จากป้ายแดง หนึ่งล้านห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ตอนนี้เหลือเพียง เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ซื้อตอนนี้ประหยัดไปแล้วถึง แปดแสนแปดหมื่นสี่พัน บาทเลย วันนี้นะครับพบกับนัทอีกแล้วนะครับ วันนี้นัทจะพาชมนะครับกับรถ เอส ยู วี ครอบครัว เจ็ด ที่นั่งนะครับ ใครหารุ่นนี้อยู่นะครับ แนะนำเลยนะครับ ไม่ควรพลาดราคาดีที่สุดนะครับในท้องตลาดนะครับสำหรับคันนี้เป็นเจ้า Toyota Fortuner นะครับ รุ่นท็อป สองจุดแปด ตัว V นะครับ ระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อเกียร์ออโต้นะครับจดทะเบียนปี สองพันสิบแปด นะครับคันนี้รถสวยพร้อมใช้งานนะครับ ผ่านการตรวจสภาพเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวนัทจะพาชมนะครับ ว่าเจ้า Fortuner คันนี้สภาพด้านนอกและด้านในนะครับ เป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวตามนัทไปชมกันเลยครับ เริ่มจากด้านหน้ากันเลยนะครับ กระจังหน้านะครับ แบบโครเมียมนะครับโลโก้ Toyota แบบโครเมียมนะครับ ด้านล่างนะครับ ครอบไฟตัดหมอกนะครับ แบบโครเมียมนะครับ ไฟหน้านะครับ แบบโปรเจคเตอร์มาพร้อมไฟ Daytime Running Light นะครับ ถัดมานะครับด้านข้างนะครับ ซุ้มล้อนะครับ ตกแต่งด้วยคิ้วล้อนะครับพลาสติกสีดำนะครับ ล้อแม็กอัลลอย สิบแปด นิ้วนะครับ สี two-tone นะครับ ระบบเบรก เอ บี เอส ดิสเบรกสี่ล้อนะครับ ระบบเบรก เอ บี เอส นะครับ ถัดมานะครับ ด้านข้างตกแต่งด้วยบันไดนะครับ จากโรงงานนะครับ สีดำนะครับ มือเปิดประตูนะครับ ตกแต่งด้วยโครเมียมนะครับ แบบโครเมียม พร้อมปุ่มกด Smart Keyless Entry นะครับ กระจกมองข้างปรับไฟฟ้าพับเก็บไฟฟ้านะครับ พร้อมไฟเลี้ยวแบบ แอล อี ดี นะครับ ถัดมานะครับ เรามาดูด้านท้ายนะครับ คันนี้ฝาท้ายนะครับ เปิดปิดนะครับ ด้วยระบบไฟฟ้านะครับ ไฟท้ายแบบ แอล อี ดี นะครับ สภาพสีโดยรวมนะครับ ภายนอกพร้อมใช้งานเลยนะครับ รถสวยเลยนะครับ ถัดมานะครับ เรามาดูด้านภายในห้องโดยสารนะครับ ภายในก็จะเป็นเบาะสีสีครีมนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวใบตรวจสภาพนะครับ รับประกันตัวถังโครงสร้างให้เรียบร้อยนะครับ มั่นใจไม่มีอุบัติเหตุแน่นอนนะครับ เบาะสามแถวนะครับ ภายในกว้างขวางนั่งสบายนะครับ จุของได้เยอะนะครับ ไปไหนไปได้หลายคนนะครับ เหมาะสำหรับครอบครัวใหญ่นะครับคันนี้ ภายในก็จะประมาณนี้นะครับ ถัดมานะครับ ฝั่งคนขับนะครับ ก็จะได้เบาะไฟฟ้านะครับ ปรับด้วยไฟฟ้านะครับ สภาพภายในใหม่นะครับ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับ หุ้มด้วยหนังนะครับเครื่องเล่นนะครับ แบบสัมผัสนะครับ เกียร์อัตโนมัตินะครับ พร้อมนะตัวปรับเกียร์นะครับ ขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับกุญแจรีโมท push start นะครับ ภายในก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ ที่สนใจเจ้า Toyota Fortuner สองจุดแปด V โฟร์ ดับเบิลยู ดี ตัวท็อปปี สองพันสิบแปด คันนี้นะครับ สามารถทักเข้ามานะครับ หรือโทรเข้ามาสอบถามนะครับ ได้ที่เบอร์ใต้คลิปด้านล่างนี้เลยนะครับสำหรับวันนี้นัทขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ